สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปจะเป็นคลิปเกม Solo Leveling ครับ ซึ่งเป็นการเปิดกาชาตู้ใหม่ครับ โดยเกมได้ collab กับอนิเมะเรื่องคำอธิษฐานในวันที่จากลาฟรีเรนนั่นเองครับ เป้าหมายของเราคือต้องการฟรีเรนครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ตู้ตัวละครที่มานะครับก็คือฟรีเรนครับ เป็นตัวละครธาตุน้ำฉายาก็คือพวกพ้องนักผจญภัย เพจิต้องการฟรีเรนนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะเปิดทั้งหมดกี่ครั้งถึงจะได้ฟรีเรนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกันเลยครับ คัดเรื่องต่อเนื่องสิบครั้งครั้งที่หนึ่งครับ ไปครับ น้องมุดโต๊ะไหม โอ้โห ไม่มุดแต่แรก ถ้ามุดแต่แรกก็อาจจะออกมาเลยทุกคน คลิปสั้นอะไรเงี้ย ถ้าออกดีไม่แน่นะ อาจจะเอาห้าดาว เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าออกดีไหม โอ้โห เปิดมาครับ เกลือ อ่ะ แต่ไปต่อครับ คือผมไม่อยากเปิดเยอะเกินไปเพราะว่าอนาคตอาจจะมีการ collab อนิเมะที่ชื่นชอบมาอีก อยากเก็บไว้ครับเผื่ออนาคตแบบอาจจะ collab กับสมมติว่าเป็นบีดอย่างเงี้ยครับจูยัตสุไคเซนอะไรอย่างเงี้ยก็ดูอีกทีหนึ่ง แต่อย่างน้อยต้องเปิดเอาให้ได้นะ ตอนนี้ ไม่ออกเลยทุกคนไปต่อฮะ มาเลยไหม เปลี่ยนจากม่วงเป็นแดงเงี้ยทุกคน โอ้โห สงสัยจะไปสุดการันตีไหมเนี่ย อ่ะไปต่อนะครับ เริ่มเสียเพชรแล้ว แล้วก็ตัวละครของมันเองอีก เช่น ตัวละครที่อยากได้อย่างเช่นพวกจักรพรรดิอย่างเงี้ยทุกคน หรือว่าหลิวจือกังเงี้ยอยากได้ ต้องเก็บเพชรไว้เยอะครับ อ่ะ ไม่ออกไปเรื่อยทุกคน มาที่ มาที่ โอ้โห นิ่งสนิททุกคนจริง ห้าดาวไม่หวังแล้ว เอาแค่ออกมาก็พอ คือทุกคนได้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะเพชรมันเยอะ แต่ว่า ถ้ามันออกดีระหว่างเนี้ย เออ อาจจะเอาห้าดาว อ่ะทุกคนมาแล้ว error แล้ว ออกเลยไหม ฟรีเลนมาเลยไหม ลุ้นกันครับ ว่าใช่หรือเปล่า
魔法使いのフリーレンだよ。
อ่ะ มาแล้วทุกคน
よろしくね。
ตัวแรก
私はもっと人間を知ろうと思う。
ฉันอยากเข้าใจมนุษย์ให้มากขึ้น อืม เรียบร้อยครับทุกคน เราได้ ฟรีเลยเรียบร้อยแล้ว ก็ เกือบถึงการันตีทุกคน ก็ได้อยู่นะครับ อันนี้ ไม่อยากเปิดเยอะนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับ จะเก็บไว้ตู้ collab อื่นๆ อาจจะเป็นอนิเมะเรื่องอื่นๆ หรือว่าเป็นตู้ของตัวละครในเกมเองก็แล้วแต่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ คลิปเป็นคลิปสั้นๆครับ เปิดตู้หาฟรีเลนครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิป Solo Leveling ครับ เปิดตู้หาฟรีเลนก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ก็คือไปเกือบสุดถึงการันตี ถึงได้ฟรีเลนมาหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป เปิดตู้ฟรีเลนจนจบนะครับ สั้นๆ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครจะ support เพจสามารถ donate ทางทิปมี หรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะรับอีโมจิไปพูดคุยกัน แล้วก็ได้แป๊บหนึ่งข้างชื่อ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบ ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ